มันคือสิย่างข้ามของพระบัดนี้
เดินไม่ได้ดิก้าวมาก้าวมา
ไป
ไม่รู้หมดยัง
ไม่ใช่หมดแล้วเหรอไปเดินไปรีบเดิน มื้อเจ้าข้อยอยู่อุบลบัดนี้ เพิ่นก็สิมาใส่บาตร
ก็ก็ถ่ายที่เขากินหมด
ใช่ไอ้ยาก็จะถ่ายไปนี่แหละ นะคะ กำลังจะไปเอาของมาใส่บาตร นี่ ข้อยมากับหลวงปู่ มานี่มาเอาของ วัดถ้ำศิลาอาสน์อยู่โขงเจียม
หมดแล้วพอเราก็ไม่ได้ใส่
กำลังสิไปเอา เบิดไปบูจ้ะข้อยย้านเบิดอยู่
หมดแล้วมั้งแอด คนเยอะนะ
ใช่
ไม่น่าจะเหลือ
อันนี้ต้นกระเจี๊ยบมัน
ไม่ไม่เหลือแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
บ่ได้ดอกว่าติ โอ้หมู่เจ้าเบิ่งหิน ซ้อนกันอยู่แต่ที่จริงเพิ่นสิเข้มเด้อจ้ะเพิ่นบ่จาง
เราเดินทางนี้ก็ได้ไหม มาทางนี้เหมือนเดิมเลยมา ขึ้นขึ้นทางเก่า
อือ
ขึ้นทางนี้
นี่จ้ะก็สิเป็นจั่งซี้ เอา มาให้ดูกัน ก็สิย่างลัดหม้องหั้นคนหลายข้อยก็เลยสิย่างลัดไปนี่ หมู่หมู่เจ้าเบิ่งแง่หิน เพิ่นงอยออกมาดีดี เอาจ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งคลิป ต่อไปอีกตัดคลิปบ่ยาวคนสิบ่เบิ่งให้ข้อย